สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมนะครับ บ่าวย้อ Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูตำสะไบนางนะพี่น้องนะ ตำสะไบนาง บ่าวย้อได้สะไบนางมาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่รอคอยเมนูนี้เหิงนะพี่น้องนะ แม่โจ้พากินพาเที่ยวนะ จัดให้แล้วเด้อแม่โจ้เด้อ ตำสะไบนาง มาพี่น้อง แซ่บๆกับบ่าวย้อเด้อ บ่ต้องหยังมากมายดอก ได้พลังข้าวเหนียวมาปันหนึ่งพี่น้อง <laughs> เอา หลังเลิกงานนะพี่น้องนะ ข้าวเหนียวขอน้องๆเพิ่นมา มาแซ่บๆนำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ รสจัดๆพี่น้อง น้ำมันจะเหี่ยพี่น้อง นัวคัก แซ่บพี่น้องเอ้ย นัว หอมน้ำปูนะพี่น้องนะ หอมน้ำปูน้ำปลาร้า สะไบนางก็กรึบดีขนาดพี่น้องเอ้ย นัวคักพี่น้อง ได้มาโลนึงพี่น้องเอ้ย สะไบนาง 13,000 วอน แซ่บพี่น้องเอ้ย จัดให้เด้อแม่โจ้เด้อ แม่นไผถืกเลขแน่เนาะพี่น้อง 61 เนาะ โอ้ 61 61 979 โอ้ เผ็ดขนาดพี่น้อง นัว ไผถืกเลขก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย <laughs> ไผบ่ถืกกะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย งวดหน้าเอาใหม่ นัวคักเนาะ สะไบนางก็กรุบกรอบดีขนาด สะไบนางเนี่ย แม่โจเพิ่นขอมา โห เกือบสิ 3 เดือนแล้ว <laughs> 2 เดือนกว่า โอ้ นัวครับพี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่าวย้อตำเบิดโลนึงเลยนี่พี่น้อง เผ็ดคักพี่น้อง เหงื่อแตกออกพี่น้อง นัวคักพี่น้องเอ้ย นัวน้ำปูกะปิ เผ็ดคักพี่น้องอะ เผ็ดนัว สดเลยพี่น้อง เผ็ด มันเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องเลย สะไบนางมันก็บ่ค่อยงามปานใดเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นแช่แข็งมา เพิ่นคล้ายๆ กับว่า เขาเจ้าเอาแช่แข็ง เขาเจ้าตัดแบบเป็นสี่เหลี่ยมมานะพี่น้องนะ หูบ่าวย้อจนแดงพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ย คักพี่น้อง ปลาแดกพี่น้อง เป็นโตเลย คำสุดท้าย อื้อหือ เอาเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะพี่น้องนะ เป็นเมนูตำสะไบนางนะพี่น้องนะ รสจัดจ้าน เอามาฝากพี่ตอนน้อง ตำใส่น้ำปูน้ำกะปิ แกล้มผักสดๆ แคบหมู โอ้ คักพี่น้องเอ้ย เผ็ดคักขนาด <laughs> เอา เป็นเมนูขอมานะพี่น้องนะ แม่โจขอมาตั้ง 2 เดือนกว่าแล้ว บ่าวย้อ พอดีได้มาพอดี บ่าวย้อจัดให้ บ่ลืมนะพี่น้องนะ บ่ลืมนะ พี่น้องขอมาหลายๆ เมนู บ่าวย้อบ่ลืม แต่ว่าอยู่ที่ว่าหาวัตถุดิบได้บ่แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอา แต่ละคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ สู่คู่ทุกคนเข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อนะครับ บ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ